จะถามคำถามทุกคนนะ
เหมือนกันไหมคะ
ถามอะไร
ทีนี้ฉันจะถามว่าถ้าเลือกเกิดได้ อยากจะเกิดเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ทีนี้ให้นักเรียนคิดคำตอบนะ เหตุผลเพราะว่าอะไร ฉันจะถามแอมก่อนเลยแอม ถ้าเลือกเกิดได้เธออยากเกิดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ค่ะ
ผู้หญิงเพราะว่า
เพราะว่าอยากเป็นผู้หญิงค่ะ
เอาเอาเหตุผลดีๆหน่อยสิ
เออก็จะเอาคนอื่นเกินหนูไม่ได้
เอาไม่ได้ ผู้หญิงเพราะว่า
เพราะว่าผู้ชายมันดูห้าวเกิน
ผู้ชายมันห้าวเกินไป แล้วข้อดีของผู้หญิงคืออะไร
ข้อดีของผู้หญิง
ที่เรา
เล่นกับเพื่อนแล้วมันดูแบบ
สลับที่กับ
มันมันมันไม่เล่นพิเรน
อ๋อเล่นกับเพื่อนแบบปกติไม่พิเรน
ไม่ได้พี่เลย
ไม่ได้เล่นเหมือนผู้ชาย ผู้ชายคือใช้อารมณ์ใช่ไหม โอเคถามข้าวสวัสดี
อยากเกิดเป็นผู้ชาย
เพราะว่าอะไร
ผู้หญิงอ่ะ มันอ่อนแอ
อืม
มันดูอ่อนแอแต่ผู้ชายทำอะไรก็ดีไปหมด
อืม
แล้วก็ต้องท้องอีก ผู้หญิงต้องท้องอีก
อ๋อคือ
ต้องมีประจำเดือนอีก ต้องมีอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย
อ่า
มีนมให้แบกภาระอีก
อ่า
เบื่อมากอยากเป็นผู้ชาย
อ่า
อยากเป็นผู้ชาย
อยากเป็นผู้ชายข้อดีของผู้ชายก็คือ ข้อดีของผู้ชายก็คือ
ก็คือมันเท่
อ่ามันเท่
มันไม่มีภาระอะไรเลย
รู้ได้ไงไม่มีภาระ
มันยัดแล้วก็ไม่ต้องท้อง
ไม่ต้องท้อง
ท้อง
อ่าไม่ต้องท้องแล้วอะไรอีก
เออแต่ทีนี้ผู้หญิงมันก็อ่อนแอผู้ชายมันก็จะชอบแกล้งเราก็จะได้แกล้งผู้หญิง
อ๋อประมาณนี้
ใช่แกล้งแหละ
ถามแทนอยากเป็นผู้หญิงค่ะ
อยากเป็นผู้หญิงเพราะว่าอะไร
เพราะว่าหนูชอบเพศหญิงแล้วก็แม่บอกว่าอยากให้หนูเกิดเป็นผู้หญิงตลอดไป
ให้เกิดเป็นผู้หญิงตลอดไปพ่อแม่ให้เราเกิดเป็นผู้หญิงตลอดไป
ใช่
แล้วเราก็ชอบเป็นผู้หญิง
ใช่
มันมีข้อดียังไงทำไมต้องเกิดเป็นเราเกิดเป็นผู้ชายได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เราไม่ชอบความเป็นผู้ชายเลยเหรอ เพราะว่าอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ เอาโรมานะมา
ฮะ
ถ้าเธอเลือกเกิดได้จะเกิดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าแบบ มันอ่อนโยนอะค่ะ
อ่อนโยน
แต่แต่ว่าหนูไม่อ่อนโยนนะคะ
อ่า
เออก็แบบมัน มันพูดไม่ออก
โอเคหรือเปล่าวะเมากัญชาหรือเปล่า
คนนี้เขาชอบสูตรกาว
คือ มันก็เข้ากับเพื่อนได้ดีอะค่ะ
อ่า
แล้วแบบถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมันก็เข้ายาก
อืม
แล้วมันก็พี่เลด้วยค่ะผู้ชายเนี่ย
อืม
มันดูอะไรไม่รู้ค่ะ
อ่าทีนี้เรามาฟังคำตอบจากผู้ชายบ้างนะ เอวิน อาจารย์ถามว่าถ้าเธอเลือกได้เธออยากเกิดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอาจะเป็นผู้ชายแล้ว
เกิดผู้ชายเพราะว่าอะไร
เพราะว่า หล่อ
หล่อเท่และมีอะไรอีกไหม
อืม
ทำไมถึงไม่อยากเกิดเป็นผู้หญิงเพราะอะไรอ่ะ เพราะผู้หญิงไม่ดียังไงเหรอ
อืมไม่ดี
ไม่ดีตรงไหน
ต้องท้องอีกอ่ะ
เหมือนข้าวสวยเลย เลยเอาเหตุผลของเรา ต้องท้องอย่างนี้เหรอ
ใช่ฮะ
ต้องแบกนมเอาไว้
ใช่
ใช่ เวลาเราแก่ปุ๊บ
แล้วก็ต้องแบกลูกออกมา
อ๋อก็คือต้องเลี้ยง ต้องเลี้ยงดูดูเอ่อต้องเลี้ยงดูลูก
เคยเบ่งลูกด้วยของบิน
ก็คือ ถ้าพอเราอายุมากๆไปเราต้องแบกนมที่เหี่ยวแห้งใช่ไหม
บินเบ่ง
โอ้